โอ้ยเปิดไม่ได้เปิดเดี๋ยวบอลออกมานะครับ เดี๋ยวปิดไม่ทันนะ โอ้ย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  นั่นบอลล่วงมาเต็มเลยปิดก่อนเร็วปิดก่อนเร็ว ปิดก่อนเดี๋ยวให้ปู่อุ้มใส่ข้างบน ปิดก่อนครับ ต้องปิดก่อนต้องปิดก่อน น้องภูมิลงไปแล้วครับว้า ไหนดูน้องภูมิสิโอ้โห น้องภูมิอยู่ในบอลเลย เอาเต้นเตะข้างนอกก็ได้เอาเตะเตะ
นู้นเตะกองนู้น
เตะโอ้ยเตะเตะ เตะโอ้โห ขึ้นไปเลยอ่ะ โอ้โหขึ้นไปแล้วครับตอนนี้น้องภูมิขึ้นไปในกอง บอลแล้วครับเอาไปเลย
ไปได้
ไปเลยไปเลย <laughs> ไปเลย ตกแล้วตกแล้วตกแล้วเอาขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกเร็ว
อ่า
ว้าว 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 โอเคไหม โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห เลี้ยงบอลด้วยเลี้ยงบอลเป็นด้วยอ่ะ เดี๋ยวคอยดูมาทุ่มนะบอล